สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบการแฟลช อี เอส พี แปดสองหก ตัวตัวนี้นะครับ ตัวเวอร์ชันศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวแรกเลย ก่อนอื่นนะครับก็ให้ไป ทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัว Flash หรือ Flasher ของ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ ก็มาที่ตัวนี้เลยครับ ลิงก์ตรงนี้เลย แล้วก็มาดาวน์โหลดนะครับ คือจริงๆผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น LUA Loader สำหรับ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น tool ที่ใช้ในการอัปโหลดภาษา LUA นะครับ ให้กับ อี เอส พี แปดสองหก ซึ่ง โหลดได้จากด้านล่างนี้นะครับ เมื่อเราเตรียมโปรแกรมได้แล้วนะครับผม ตอนแรกเราก็ทำการ แฟลช อี เอส พี แปดสองหก ก่อน โดยไปที่ Node เอ็ม ซี ยู Flasher Master นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีทั้ง Source Code นะครับ แล้วก็ ตัวตัวที่เป็น exe file หรือ release file แล้วนะครับ ใน Windows นี้ผมใช้ Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็ไปที่ Win หกสิบสี่ Release นะครับ แล้วก็จะเจอ อี เอส พี แปดสองหก Flasher นะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องทำการ config ก่อน ในส่วนของ config นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เซตอะไรนะครับ เป็น default ไปเลยนะครับ ส่วน advanced นะครับ advanced bit rate นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าจะใช้ bit rate ได้สูงขนาดไหนนะครับ แต่ผมใช้อยู่ที่ เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัว flash size นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็จะมีขนาด flash size อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เค นะครับ ส่วน flash speed ก็ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อไปก็ เตรียมนะครับ แต่ยังยังไม่แฟลชนะครับ เพราะว่า มาดูที่นี่ก่อน ผมทำบอร์ดสำหรับ อี เอส พี แปดสองหก เอาไว้นะครับ ก็หลักการใช้งานง่ายๆ เวลาจะแฟลชเราก็ทำการเสียบ jumper ลงไปนะครับ ตัวอัปโหลดผมใช้ ยู เอส บี to Serial นะครับ ของ เป็นชิปเซตของ ซี พี สองหนึ่งศูนย์สอง นะครับ ทำการเสียบ เข้า ยู เอส บี เลย รอสักครู่นะครับ แล้วก็ทำการเช็ค เช็คพอร์ตก่อนนะครับว่า พอร์ตของเราเนี่ย อยู่ที่พอร์ตที่เท่าไหร่ของผมอยู่ที่ COM สองนะครับ ตรงนี้เราก็เซตไปที่ COM สองเลยนะครับ จากนั้นก็ เริ่มได้เลยนะครับ โดยการแฟลช นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง อาจจะใช้เวลานานนะครับ สักนิดหนึ่ง สังเกตที่ตัว อี เอส พี แปดสองหก นะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบอยู่ แสดงถึงการกำลัง แฟลชข้อมูลอยู่นะครับ ระหว่างนี้ก็รอไป อ่ะโอเคนะครับ ready แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น เราก็ปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ จากนั้นผมจะทำการ hard reset ก่อน เดี๋ยวปิด อถอดปลั๊กออกเลยนะครับ แล้วก็ จะทำการถอดตัว jumper ออก จากนั้นนะครับก็ กลับไปที่ LUA Loader นะครับ LUA Loader ผมก็จะเซตไว้ที่ COM สองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ทำการ เชื่อมต่อ ใส่ไฟให้มันก่อนนะครับ ผม connect ดูนะครับ อ่ะตอนนี้ COM สองเชื่อมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเซต bitrate ดูเป็น หมื่น นะครับ ว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้มันจะบอกว่า node if เท่ากับเท่านี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ชิปแต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรีเซ็ตดูนะครับ โดยการกดปุ่มรีเซ็ต อ่ะเงียบ ครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ connect อีกครั้งหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวทดสอบดูชิปก่อน อ่าไม่ไป รู้สึกว่า bitrate จะสูงไปนะครับ ดาวลงมาอีก เดี๋ยวลองรีเซ็ตดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่มา ดาวลงไปอีก ต่ำๆเลยนะครับ อ๋อมาละ รีเซ็ตอีกครั้งนะครับ อ่า นี่ น่าจะเป็นกับ bitrate นะครับ bitrate มันกำหนดสูงเกินไป เดี๋ยวทีนี้เราก็มาลอง test ดูนะครับว่า เดี๋ยวลอง survey ดูก่อน อ่ะ ตอนนี้ Wi-Fi ที่โรงเรียนนะครับ อ่ะ มาดูตัวสคริปต์ก่อนนะครับ อ่าฮะ เป็นการทดสอบการทำไฟกระพริบนะครับ ตรง อ่า pin ที่ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว test ดูก่อน ก็ผมเอาไว้ในในนี้นะครับ ได D AppServ web E S P แปดสองหก file bin blink เดี๋ยวจะทำการอัปโหลดดูนะครับว่า พอเราอัปโหลดเราเลือกเรียกใช้ไฟล์ มันจะใช้งานได้หรือเปล่า อ่า blink ใช่หรือเปล่า ถูกต้อง อ่า open ไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็ทำการอัปโหลดตัวไฟล์ L U ลงไปใน E S P แปดสองหก อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเรียกใช้ดูนะครับ เดี๋ยวลองอ่า list ไฟล์ดูก่อน อ่ะ list ไฟล์มาปุ๊บก็จะเจอ blink dot lu ขนาด สามร้อยแปดสิบเจ็ด ไบต์นะครับ มีอยู่ไฟล์เดียวเพราะว่าเราเพิ่งอัปโหลดไปนะครับ เดี๋ยวจะลองเรียกใช้นะครับ วิธีการเรียกใช้ก็คลิกที่ปุ่มดูไฟล์นะครับ หรือรันไฟล์นั่นเอง อ่ามาจะ blink on off on off นะครับ สังเกตที่ E S P นะครับ มันก็จะกระพริบกระพริบตามด้วยเหมือนกัน ก็เพียงเท่านี้ครับ ทดสอบเดี๋ยว โปรเจกต์ต่อไปก็จะทำให้มันสามารถเขียนโปรแกรมโดยที่เราอัพผ่าน ที ซี พี เลยนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ